สวัสดีสวีดัตครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Cabal นะครับ เป็นไง วันนี้เปิดคลิปแม่งมาอยู่กับเพื่อนผมเลยเห็นป่ะ แล้วผมแม่งจะเอา GL ว่ามาลงแจเขียวให้ดูครับว่า GL เป็นอาชีพที่ลงแจเขียวแม่งได้โคตรง่ายมาก ง่ายมากๆอ่ะ ใครที่ยังไม่รู้นะเว้ย ลองเอามาลงกันดูแม่งลงได้โคตรง่ายมาก จะรู้เลยแม่งว่า GL เป็นอาชีพที่แม่งเกิดมาเพื่อแจเขียวจริงๆเลย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไอ้บัดดี้กัดอ่ะ ใช่ป่ะ ตอบกูหน่อยดิ โอ้ แน่แน่ เพราะมันง่ายยังไงรู้ไหมครับ เพราะว่า GL มันแปลง Battle Mode 2 ได้ Battle Mode 2 แม่งแล้วเคลียร์มอนเป็นกลุ่มด้วย ที่สำคัญอ่ะ มันตีมอนอ่ะ ไม่กระเด็นกลับหลังนะเว้ย GL อ่ะ พูดแล้วของขึ้น แปลงโชว์แม่งเลย เอ้า กระตุกอีก ผมถึงรู้เลยว่าแม่ง GL เกิดมาเพื่อแม่งแจเขียวจริงๆเลยอ่ะสำหรับ patch นี้นะ สำหรับ patch นี้นะใช่ป่ะถอดหมวกอีกแม่งเดี๋ยวก็ตบกระบาลเลยสัตว์เอ้ย กินน้ำก่อนเหนื่อย แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นแจเขียวตอนเนี้ย เพราะว่าแจเขียวอ่ะแม่งมัน drop เศษหินที่เอาไป craft เป็นหินตีประดับอีกทีนึงไง แม่งแล้วหินตีประดับอ่ะแม่งพอ craft เสร็จไอ้เหี้ยแล้วกูก็เอาไปตีไง ตีจนประดับในตัวกูหายหมดแล้วนี่สัตว์เอ้ย เชี่ยมีชิ้นเนี่ยแม่งตี หายอีกเดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวผมตีคอยดูเดี๋ยว ใครโผล่ไปเนี่ย ใครโผล่มายืนอีกวะ โอ้แม่งมายืนเซ็กซี่เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยถอยหลังโชว์อีกโอ้โห ขาวแล้วเนี่ยโอ้แม่งดุมๆด้วย การลงแจเขียวครับมันมีสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ drop rate rate ก็คือถ้า drop rate มาตรฐานทั่วไปคนที่ลงแจเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 240% น่ะ 240% นี้ได้จากไหนบ้าง คือของผมอ่ะจะได้จาก Warlord เว้ย เมียม Warlord เนี่ย drop rate เพิ่ม 100% 100 ใช่ไหม แล้วก็ผมกดถั่ว Ultimate อ่ะ ถั่ว Ultimate เนี่ยถั่ว Ultimate ก็ได้ drop rate เพิ่มอีก 100 ก็เป็น 200 อ่ะ แล้วผมก็ได้จากถั่ว Superior ด้วย Superior เนี่ยอีก 30% ก็เป็น 230 แล้วก็ผมก็อยู่ประเทศโพอ่ะ ผมก็ได้เพิ่มอีก 10% จากประเทศโพเนี่ยเป็น 240% ครับ ก็คือ drop rate ทั่วไปมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่ 230 ถึง 240% ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของ สวมใส่ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นของจุกจิกมากอ่ะ ก็อาวุธก็อยู่ที่บวก 11 เองอ่ะ ตอนแรกผมใส่แค่บวก 8 นะทั้งผมตีติดฟุกติดเว้ยแม่งตีประดับแตกแล้วแต้มแม่งเหลือไอ้เหี้ยมาตี <laughs> แล้วก็อีกข้างผมใส่บวก 9 นะแค่บวก 9 เอง แล้วส่วนเสื้อมือเท้าก็ใส่แค่บวก 9 เองนะแล้วก็เป็นหูแวมบวก 7 ธรรมดา กำไลไฟบวก7ส่วน charm อ่ะก็เป็น charm บวก4ครับ แม่งถ้า charm อ่ะแม่งคลิกขวาที่หินประดับแม่งก็ตีได้นะมันคงหายแล้วล่ะ ผมว่า มันไม่เหลืออยู่หรอก แล้วก็มีเนี่ยบวก5คือผมตีมาติดแม่งก็ติดเฉยแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมตีตัวเนี้ยเดี๋ยวคอยดู แล้วก็ส่วนหัวก็เป็นหัวเลท15ที่ คนในกิลทำมาให้นะครับ ใส่ส่วนก็เป็นบอร์ดก็เป็นบอร์ดม่วง ผ้าคลุมผมยังใส่ผ้าคลุมซิกอยู่เลยแล้วก็ สร้อยก็เป็นสร้อยงูธรรมดาไม่ได้ดีอะไรมากก็แหวนไทเลนแหวน85แล้วก็แหวน คิริคอนลิงบวก2แล้วก็แหวนลิงออฟลักบวก2แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับ อ่ะแล้วเราเข้ามาอยู่ในแจเขียวแล้วครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูหนึ่งรอบนะครับว่ามันลงง่ายขนาดไหนสำหรับ GL อ่ะไป เราก็กดหยวนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับคนที่ลงดันส่วนใหญ่มันจะมีหยวนอยู่แล้วนะเว้ย มาถึงตรงเนี้ยก็ตีประตูนะตีประตูแล้วก็เข้าไปด้านในมันก็ปกติไม่มีอะไรมาก ในส่วน wave 1ถึง wave 3มันไม่มีอะไรมากครับก็แค่เคลียร์มอนให้หมดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอเพิ่มความเร็วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง wave บอสนะครับ wave บอสมันก็จะเป็น บอส120อ่ะ แต่แม่งมันเก่งกว่า120นะเว้ย บอส120มันก็ไม่มีอะไรมากนะแค่แม่งแปลงร่างอ่ะแปลง battle mode 2อ่ะ บอสเกิดแม่งก็เปิดหน้าแดงตีแม่งเลย suppress ไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะเห็นป่ะ เปิดหน้าแดงสู้บอสไปเลยไม่ต้องกลัวมันไม่ตายหรอกครับ เพราะเราไม่มีทั้ง skill heal ทั้งยาเนี่ย มันก็กดฮิวเห็นป่ะไม่ตายเลยนะเว้ย บอสอะ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวพอ buff หน้าแดงเหลือ18วิ เราก็จะกด buff ถึก นะกด buff ถึก แล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลยครับ แล้วก็เวลา18 19วินาทีเนี่ยแม่งไปส่องเฟซบุ๊กได้เลยครับไปส่องสาวไง ชิลเปล่าชิลเปล่า GL ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พอเลือดบอสใกล้จะหมดแล้วก็ปลดแปลงแบทแล้วก็เปิด buff มิดแล้ว combo บอสอ่ะ เพื่อให้ battle mode 2มันรี ใช้ทันใน wave ต่อไปไง แค่นี้เองอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ย ง่ายปะ wave 4 5 6นี่คือแปลง battle mode 2หมดเลยนะเว้ย แล้วก็แปลง battle mode 2แล้วก็ตีธรรมดาลากตีธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลย ง่ายไหม เนี่ยลากเป็นวงกลมเนี่ยลากไงก็ได้แม่งให้มอนมันอยู่เป็นกระจุกมากสุดแม่งก็ตี ป่ะแล้วสังเกตดีๆนะ GL มันจะตีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปด้านหน้าของตัวมันเว้ย เห็นป่ะ ไหม ตีก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ พอตีมอนตีมอนกลุ่มนี้ให้ตายก่อน พอมอนกลุ่มเซตแรกตายเราแดดกลับหลังเว้ย แดดกลับหลังหนึ่งทีเว้ย เห็นปะ แดดกลับหลังหนึ่งทีแม่งเราก็ตีโดนหมดทั้งกลุ่มแล้วง่ายไหม GL มันโคตรง่ายเลยล่ะ อะไรแม่งมันจะง่ายไปกว่าอาชีพนี้มันไม่มีแล้วในแพทนี้อ่ะ เห็นปะ โอ้โหมันเกิดมาเพื่อ แจเขียวโดยเฉพาะ GL เนี่ย ง่ายไหม นี่แหละครับ GL ครับผมโคตรง่ายเลย แล้วเราก็ต้องรีแบทนะเว้ยตอนเหลือสุดท้ายอ่ะ เพื่อให้ Battle Mode 2แม่งทันใช้ใน wave ต่อไปนะ ส่วน wave ออกเนี่ย ผมก็ยืนจุดนี้นะครับพยายามยืนจุด พยายามสังเกตจุดที่ผมยืนอ่ะ เพราะจุดที่ผมยืนอ่ะ แม่งมัน safe สุดแล้วนะเว้ยสำหรับคนที่ ของขนาดผมนะของขนาดผมนี่มัน safe สุดแล้วครับ แปลงเลยครับแปลงตัวเนี้ยพอมอนเกิดนั่นก็ตีได้เลยนะ ตีเลย แล้วก็แดดหลังกลับมาก้าวหนึ่ง ตีสองทีแดดมาอีกก้าวหนึ่งแล้วก็ตีเปิดหน้าแดงตีแม่งเลยสัตว์ ว่า ไอ้ส่วนข้างบนนี้มันก็ยืนกันอยู่แม่งเป็นบาลคักไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวแม่งมันจะตามมาขอลายเซ็นเราเองเลยเนี่ยไม่ต้องกลัว พยายามเคลียร์มอนกลุ่มเนี้ยให้หมดก่อนจากหน้าแดง แล้วเดี๋ยวมอนพวกเนี้ยแม่งมาตามขอลายเซ็นเลยคิดการ์ดคิดการ์ดไม่โอ้ ติดหน้าแดงครับผม แล้วก็แดดถอยหลัง โอ้ แดดถอยหลังมาหนึ่งก้าวครับ เห็นไหม มันเริ่มมาแล้วเห็นไหมเห็นป่ะไอ้เริ่มรัศมีนักร้องแม่งเริ่มเป่งแล้วเว้ย แดดมาอีกก้าวหนึ่งอ่ะ แม่งรัศมี K-PoP ออกเลยเห็นป่ะมาเต็มเลยเฮียรัศมี K-POP มาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วมึงอีกตัวอ่ะไม่เข้ามาวะโอ้มาดีวะเย้ยกูทำคลิปนะเว้ยกูได้โชว์คนดูหน่อยเห็นป่ะเห็นป่ะ รัศมีแม่ง K-PoP มาเลย โอ้โห K-POP เลยกูศาสตร์ เห็นป่ะ ว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่า GL แล้ว ลงใจเขียวอ่ะ เห็นไหม รัศมีแม่งดาราเป่งเลยอ่ะแม่ง monster แม่งเข้ามาขอเซ็นขอลายเซ็นเองแหละ เห็นปะ ไม่มีอะไรแม่งเด็ดไปกว่านี้แล้ว โอ้เหลือสองตัวเหลือสองตัวช่างแม่งมันเรา ไม่แคร์แล้ว ง่ายไหม ง่ายไหม นี่ ส่วนเว็บไฟนะครับผมก็จะมายืนตรงนี้นะ ยืนด้านล่างนะยืนที่บันไดอ่ะ ดูเส้นนี้นะเว้ยเส้นนี้มันต้องชี้ลงล่างนะเว้ยถ้าเป็นยืนฝั่งโน้นมันก็ไม่ได้นะต้องเป็นฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วรอเวลาเหลือ7เวลาเหลือ7แม่งวิ่งไปเลยนะเว้ย แล้วแดดมายืนจุดเนี้ยแล้วแปลงเลย จุดนี้เท่านั้นนะครับแล้วเปิดบัฟมิดอ่ะจุดนี้เท่านั้นนะตอนมันเกิดอ่ะแล้วเกิดเสร็จเดินผ่านตัวกลางไปลงเนี่ยจุดนี้เท่านั้นเหมือนกันตี3ที แดดหนีมายืนทับมอนเนี่ยแล้วตี3ที แดดไปจูบบอสตรงกลางอ่ะจูบเสร็จนั่งยืนรอเลยครับปล่อยเมาส์เลย ไปส่องเฟซบุ๊กไปส่องสาวเหมือนเดิมครับผม ชิลป่ะGL มันเกิดมาเพื่อแจเขียวเว้ย ชิลป่ะเห็นป่ะ โดนมันเลยมันจะเหลือ2ตัวเนี่ย2ตัวเนี่ยผมไม่ตีนะพอจบมั่งผมกดออกเลยแม่งเสียเวลาตีมาก2ตัวเนี่ย แต่ใครจะตีก็ได้เหมือนกันนะ ชิลไหม ยังไม่เล่นอีกเหรอ แม่งมันโคตรชิลเลยนะเว้ย ดูดิ ชิวป่ะ อ่ะ พอเคลียร์หมดใครอยากเคลียร์มันก็แดดกลับหลังมาตรงเนี้ยมายืนเนี่ยก็ตีเหมือนกัน ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้ละ เคลียร์หมดอ้าวผมเคลียร์ให้หมดก็ได้อ่ะ ผมพยายามเคลียร์มันให้หมดเวลาเหลือตั้ง3 นาทีเนี่ยสำหรับ ของเท่านี้นะ ผมพยายามเคลียร์หมดให้ดู เนี่ยครับ ผมใช้เวลา 12 นาทีในการลงแจเขียว ผมได้ 94 เม็ด โอเคเป็นอันจบภารกิจผมออกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันต่อไปอ่ะมันเป็นบอสไทเลนด้วย มันก็สองล่างด้วยยี่ใครจะไปสู้มันไหววะ นะครับเป็นไงบ้างครับผมออกมาผมได้ เนี่ยครับได้94 94ก็ 9 เม็ดเดี๋ยวผมจะให้ อีกตัวหนึ่งผม craft นะครับเพราะว่าตัว craft ผมอยู่อีกตัวนะเดี๋ยวผมเอาใส่คลังไว้นะ เป็นไงกันบ้างครับลงง่ายไหมแจเขียว แล้วผมก็ลงได้94เศษนะแล้วก็ผมเอาไป craft ได้หินมา9เม็ดครับ เดี๋ยวไปดูราคาว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ หินอยู่ที่ 1.9 นะครับเดี๋ยวผมลองตั้งขาย9เม็ดดูนะ9เม็ดได้ 17.1 M 17M นะครับผมเอาค่าดันก็ 10M 10M เป็นแม่ง12 นาทีอ่ะ1รอบอ่ะกำไร 7M คิดดูอ่ะแม่งถ้าลง10รอบมัน 70M เลยนะเว้ย รอบละ12 นาทีเองเห็นป่ะ แม่ง10รอบมึงกำไร 7M มาคิดดูอ่ะแม่งชิวเปล่าแจเขียวอ่ะ ชิวไหมแล้วยังจะไม่ลงกันอีกเหรอ <laughs> โอเคครับผม ผมว่านะ ผมไม่มีทางรู้เลยเว้ยว่าหินที่ผมฟาร์มออกแม่งคุณภาพดีหรือไม่ดี ผมคิดว่าผมจะ QC มันว่ะ ขอแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ยทำคลิปมาแม่งไม่มีอะไรเลยแม่งขอให้กูได้มีอะไรแม่งโชว์คนดูหน่อยดิวะ มา ไป
ผมว่านะ ผมไม่มีทางรู้เลยเว้ยว่าหินที่ผมฟาร์มออกแม่งคุณภาพดีหรือไม่ดี ขอให้กูได้มีอะไรแม่งโชว์คนดูหน่อยดิวะ
เชี่ย ไม่มีอะไรพูดครับ คือ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม